สวัสดีครับก็เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีตอนเช้าสายๆนะครับ พบกับช่างบาสคนเดิมเช่นเคยนะครับมาครับ หลังจากคลิปไลฟ์สดมัน ค้างค้างใจอยู่นะครับ พอดีมันสตาร์ทเครื่องมันได้ไม่เต็มที่นะครับ สดขนาดนี้นะครับ หลายคนอยากได้ฟังเสียงอยากได้ยินเสียงสดๆครับ ก็ อาจจะไม่สดเหมือนไลฟ์สดไม่เป็นไรครับอันนี้สุดกว่านะครับ ระบบเสียงคุณภาพ HD นะครับ Full HD นะครับกรุณาใส่หูฟังและเปิดลำโพงบลูทูธ เพื่ออรรถรสในการฟังนะครับ ตั้งไว้เป็นเดือนครับดูอาการโยกกัน นะครับ ยังไง รอทุกท่านเงียบๆนะครับนี่ครับ สตาร์ทง่าย ได้เต็มที่ที่นะครับ เดินทางสตาร์ทง่าย เราได้ ครับ ได้ ครับ ง่ายครับเครื่องเงียบครับ สตาร์ทยากนะครับ เป็นสตาร์ทนะครับ สบายนะครับ ครับ เงียบนะครับ ครับ ครับ ไปนะครับ ตานะครับว่า ตาครับ ครับ ตา ไป ครับ เลี้ยว นะครับ นิ่งๆนะครับเห็นไหมไฟหน้าแสดงให้เห็นว่าไม่สามารถ ว่าเครื่องมาก ก็ มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับทุกคันนะครับ
ฟังเสียงหน่อย
เรา มั่นใจนะครับ เยี่ยมมากนะครับคันนี้
จอบนานจัด
ราคาแค่ 17,900 เองนะคันนี้แต่แปลกครับยังอยู่มาได้ไง สวยก็สวยสองคันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ
นิ่งๆทุกท่านนะครับ
30,000 นิดๆ 37,000 ถึง 38,000 เอาก็ลดได้นะครับช่างบาสใจดีนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
รอเรียบๆ
แต่ใจดี เหมือนหน้าตา จะใจดีเหมือนคำพูดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับรถไม่มีอะไรมากมายนะครับ เน้นความคลีน
ลั่นซะเหลือเกิน
ความสวยงามสะอาด แล้วก็
ประมาณนี้ครับ
ดูเป็นมิติรถแบบชัดเจนนะครับ สไตล์ช่างบาสนะครับ
หล่อๆสวยๆ
มองเข้าไปแบบเห็นหมดนะครับทุกซอกนะครับ อาจจะแต่งแบบใส่อะไรอะไรเข้าไปเราก็ พยายามทำให้ทุกๆจุดนั้นมันมองคือให้มัน มองเห็นเป็นแบบว่าอะไรให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้เห็นทุกชิ้นส่วนนะครับที่อยู่ภายในอย่างชัดเจนนะครับ นะครับ มองไปก็มองเห็นเลยนะครับ
พอละสองยก
เห็นอะไรเลยนะครับ เห็นอะไรเลยแบบคือไม่มี ช่อนไม่มีอะไรนะครับ
นี่ทำนี้เงียบกริบเลย นิ่งๆนิ่งมาก
ทุกอย่างเราจะพยายามแบบ โชว์ของว่างั้นเถอะนะครับ
โอเค
แล้วก็เน้นความเรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายใช้งานได้จริงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ฝากติดตามเพจช่างบาสขายอะไหล่sonic add ไลน์มาที่ QR Code นี้ได้เลย แล้วก็ทาง TikTok YouTube นะครับสวัสดีครับ